พวกเราไม่ได้เอาไปนะคะ
ใช่ครับ พวกเราไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ
เหรอ แล้วเงินในตู้เซฟฉันหายไปได้ยังไง
เดี๋ยว
ครับคุณบีม
เมื่อเช้า ฉันให้เธอเอาแฟ้มเสนอเซ็นไปให้ผู้จัดการเซ็นนี่ หรือว่าเธอจะเป็นคนขโมยเงิน
ผมเปล่านะครับ เอ แต่ตอนที่ผมกลับมา คุณบีมบอกว่า จะเป็นคนเอาแฟ้มเสนอเซ็น ไปวางที่โต๊ะผู้จัดการเองนี่ครับ หรือว่า คุณบีมจะเป็นคนเอาเงินไป
อย่ามาพูดมั่วๆนะ ฉันไม่รู้เรื่อง คุณออมคะ หนูไม่รู้เรื่องนะคะ
ขออนุญาตค่ะ คุณออมเรียกหนูเหรอคะ
ใช่ เธอเห็นเงินในตู้เซฟฉันไหม
เออ เห็นค่ะ
นั่นไง ต้องเป็นแม่บ้านแน่ๆเลยที่เอาเงินไป
ใช่ใช่เธอเอาเงินไปใช่ไหม
เปล่านะคะ หนูเห็นแต่หนูก็ปิดตู้เซฟไว้เหมือนเดิม
ขนาดแม่บ้านยังเห็นเลย พวกเธอไม่เห็นเงินฉันแน่นะ
เออแน่ครับผู้จัดการ
แน่ค่ะ
ฉันภูมิใจนะ ที่มีลูกน้องแบบพวกเธอ
อะไรเหรอคะ
รางวัลพิเศษ รับไปสิ
ขอบคุณค่ะ
แล้วผมได้ไหมครับ
ได้
ขอบคุณครับ
อ่ะ นี่ของเธอ
ค่ะ
เปิดเลย ยินดีด้วยนะ ลูกหมู
ขอบคุณนะคะคุณออม ที่เลื่อนตำแหน่งหนู เป็นเลขา
ไล่ออก
ไล่ออก
ใช่ ยินดีด้วยนะ
นี่มันอะไรกันคะคุณออม
ผมยังไม่พ้นโปรเลย ไล่ผมออกแล้วเหรอครับ
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ
ขออนุญาตครับผู้จัดการ คุณบีมให้เอาแฟ้มเสนอเซ็นมาให้ครับ
เด็กฝึกงานมาใหม่ ดูซิว่านิสัยจะเป็นยังไง
เอ๊ะ ไม่อยู่เหรอ หุยเผือกทอด ผู้จัดการรู้ได้ไงเนี่ยว่าเราชอบ เจ้านี้อร่อย เสียปะวะ ไม่เสีย โหยเงินเป็นฟ่อนเลย
อย่าเอาเงินไปเลย อายุยังน้อยอยู่ มันจะมีนิสัยติดตัวเธอไปยันโต
ลาบปากเว้ย
เป็นเด็กฝึกงานแท้ๆ กลับมีนิสัยแบบนี้ นี่เธอเติบโตมาในสังคมแบบไหนเนี่ย
ขออนุญาตค่ะคุณออม เอ๊ะ ไม่อยู่จริงๆด้วย
หัวหน้าแผนกเหรอ น่าจะไว้ใจได้ ไม่มีนิสัยขี้ขโมยอยู่แล้ว
โอ้ย
ไม่นะบีม เธอเป็นถึงหัวหน้าแผนก อย่ามาทิ้งอนาคตเพราะเงินแค่นี้เลย ขนาดหัวหน้าแผนกยังมีนิสัยแบบนี้ แล้วในบริษัทเราจะไว้ใจใครได้
ฮัลโหล ว่าจั่งใดแม่
แม่บ้านเหรอ ขนาดระดับหัวหน้ายังขี้ขโมย แล้วแม่บ้านจะไปเหลืออะไร
เบิกเงินบ่ได้ หัวหน้าเพิ่นบ่ให้เบิกเงินล่วงหน้า บ่เป็นหยังดอกแม่ เดี๋ยวข้อยสิเอาหม้อหุงข้าวไปขาย เอาเงินมาจ่ายค่ายาให้เด้อ จ้ะแม่ แม่ก็เบิ่งแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อ ฮักหลาย จ้า เอ๊ะ ผู้จัดการลืมปิดตู้เซฟ
เดี๋ยวก็ต้องขโมยเหมือนพนักงานคนอื่นๆ คอยดูเถอะ
ในตู้เซฟมีเงินด้วยนี่
การเป็นคนดี มันวัดกันที่เสื้อผ้าและตำแหน่งไม่ได้จริงๆ
คุณออมหนูขอโทษค่ะ
ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวหนูไปเอาเงินมาคืนก็ได้ค่ะ
ผมด้วยครับ
นี่ค่ะ
นี่ครับ
เงินยังไงพวกเธอก็ต้องเอามาคืนอยู่แล้วไม่งั้นพวกเธอก็ติดคุกแต่ตอนนี้ฉันให้เวลาเธอ10 นาที เก็บของออกไปจากออฟฟิศฉันเดี๋ยวนี้
คุณออม
คุณออมครับ
อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
คุณออมผิดไปแล้วให้โอกาสพวกเรานะครับ
เออคุณออมคะ
อะไรเหรอ
เออหนูกลัวว่า หนูจะมีความรู้ความสามารถไม่พอที่จะเป็นเลขานะคะ
สำหรับฉันนะ คนที่มีความรู้ความสามารถมันหาง่าย แต่คนดีมันหายาก มาเป็นเลขาฉันนะ
ค่ะคุณออม
คุณบีมครับถ้าไปสมัครงานที่ไหนพาผมไปด้วยนะครับ
เฮ้ยฉันยังเอาตัวไม่รอดเลย แม่หนูตกงาน
ขอบคุณนะครับพี่เปียก ถ้าผมตั้งตัวได้เมื่อไหร่ ผมจะรีบเอามาคืนนะครับพี่เปียก
ไม่เป็นไรเสิร์ชมีเมื่อไหร่ค่อยเอามาใช้หนี้
ครับพี่เปียก
ลุงเสิร์ช แล้วลุงจะไปทำงานอะไรที่กรุงเทพล่ะ
ลุงหนูไปกรุงเทพด้วยสิ
แหม จะตามลุงไปกรุงเทพ เอ็งถามผัวเอ็งหรือยัง
ไม่ให้ไป
ลุงก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าจะทำงานอะไร แต่ก็น่าจะรับเหมาก่อสร้างนั่นแหละ
โชคดีนะเสิร์ช ถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านเรานะเสิร์ช
ครับพี่เปียก
จะได้มาทานงานบวชจำบิวมัน
แล้วจะบวชเมื่อไหร่ล่ะมิว
เมษายนนี้ผมเกณฑ์ทหาร หลังจากปลดประจำการกลับมาผมก็บวชครับลุง
จัดงานแต่งต่อเลยนะ
ไป เดี๋ยวสายรถในตัวเมืองจะติด
นี่ ไปเกณฑ์ทหารห้ามไปจีบลูกสาวผู้พันนะ
แหมตัวเองอะแหละ รอเขาด้วยนะ
รออยู่แล้วแหละ
สัญญา
สัญญา
ลุง
ครับคุณลูกหมู
ลุงไปหาฉันที่ออฟฟิศมาเหรอ ฉันไปตลาดมา
ใช่ครับคุณลูกหมู
มีธุระอะไรด่วนหรือเปล่าลุง
พอดีลูกชายผมกำลังจะกลับจากทหารเลยอยากจะฝากให้ทำงานที่รีสอร์ทไปก่อนนะครับ
ลุงก็รู้ว่าตอนนี้รีสอร์ทเปลี่ยนมือแล้ว แต่ก็เอาเหอะ ช่วงที่รอเทคโอเวอร์ให้เขามาช่วยลุงก่อนก็แล้วกัน
ขอบคุณครับคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะลุง
พ่อ
มิว ไม่ต้องมิว มาเหนื่อยๆลุกขึ้นลุกขึ้น
สวัสดีครับคุณลูกหมู
สวัสดีจ้ะ ช่วงนี้ก็มาช่วยพ่อทำงานที่รีสอร์ทก่อนแล้วกันนะ
ครับ ขอบคุณนะครับคุณลูกหมู
ไม่เป็นไรจ้ะ
พ่อ แล้วบีมล่ะอยู่ที่บ้านเราไหม
บีมเขาอยู่ที่บ้านแม่เขา
พ่อ แล้วทำไมพ่อทำหน้าแบบนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้นกับบีม บีม บีม
พี่มิวมา
เปิดพี่รู้นะบีมอยู่ในนั้น
ไอ้มิว
ปิดหน้าต่างเร็ว
บีม บีม บีมพี่รู้นะว่าอยู่ในนั้นน่ะบีม
กลัวอะไรอ่ะไหนบอกว่าเลิกกันแล้ว
เลิกแล้ว
ไอ้มิวแกจะทำอะไร แกนี่
แม่เมียผมอยู่ในนั้น
ใครบอกลูกสาวฉันเป็นเมียแก ยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย
โธ่แม่
ไอ้มิว
บีม
อะไรเนี่ยพี่มิวบีมนอนหลับอยู่นะ
พี่กลับมาแล้วขอพี่หอมให้หายคิดถึงเลยนะ
อะไรเนี่ยพี่มิวพี่มิว อย่า
อะไรอะบีม
ว่าไงมิว
เดียว บีม
คุณเดี่ยวเขาเป็นผู้จัดการรีสอร์ทที่ตะเปียกพ่อของแกทำงานอยู่ ไม่ไหว้เขาหน่อยเหรอเฮ้ยมิว
บีม พี่ผิดอะไรอะบีมบีม
ไป
บีม บีม
หยุดนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ชีวิตฉันกำลังจะขึ้นสวรรค์ หยุดนะ บอกให้หยุดไง
บีม พี่ขอนะ พี่ขาดบีมไม่ได้
บีม มันขอไม่จัดให้หน่อยเหรอ
ขอเหรอ ได้
ไปบีม เราเข้าเรือนหอกันดีกว่า
ค่ะ
แบบว่าก็เงินมันง้างได้ทุกอย่างอะนะ
บีม
รายชื่อพนักงานที่ลูกหมูส่งให้มีปัญหาเหรอคะท่าน อ๋อ ฮะ จริงเหรอคะท่าน แหม บังเอิญจังเลยนะคะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวลูกหมูจัดการให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากจะหอมแก้มฉัน โถยเสื้อที่แกใส่ยังเป็นของแถมอยู่เลย
ยังอีก เจอเจ้านายแล้วแกยังไม่ไหวอีกเหรอ
หรืออยากจะโดนอีก ให้มิว
เดี๋ยว เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย ทำไมต้องทำกันขนาดนี้
อย่ามานับฉันเป็นเพื่อน คนกระจอกอย่างแก ผีก็ไม่ต้องมาเผา เงาก็ไม่ต้องมาเหยียบ ฉันไม่มีเพื่อนอย่างแก
สวัสดีครับผู้จัดการ
แล้วเมียผู้จัดการล่ะ แกไม่ไหว้เหรอ
จริงด้วย ไหว้เมียฉันด้วย
สวัสดีครับ
แล้วฉันล่ะ แม่ยายผู้จัดการ แกไม่ไหวด้วยเหรอ
สวัสดีครับ
งานแต่งลูกสาวฉัน แกอย่าลืมมาด้วยล่ะ มองอะไรตะเปียก แกด้วย เห็นเจ้านายแล้วไม่รู้จักไหว้
จุ๋มเอ้ยคนบ้านเดียวกันแท้ๆทำไมถึงทำกันได้ขนาดนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ฉันไม่ลดตัวลงไปไหว้คังคกหรอกนะ
แกว่าใคร
ลุงว่าพวกเราเหรอ
ฉันว่าพวกคังคกขึ้นวอใครจะรับก็รับไปเถอะ
พี่เดียว
ลุง ผมไล่ลุงออก
ไอ้เดียว แม่แกเคยมายืมเงินฉัน แกไม่มีสิทธิ์จะมาไล่ฉันออก
คนเดียว
ถ้าเขาไม่มีความผิด เราไล่เขาออกไม่ได้ครับ
ได้ เดี๋ยวฉันจะหาความผิดให้แกเอง
แกจะทำอะไรยายจุ๋ม
ก็จะทำให้แกโดนไล่ออกไง
อ้าวลุง บกพร่องในหน้าที่นี่นะ แบบนี้ตกงานแน่ๆ
ทำอะไรกันอะ
คุณลูกหมู
คุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมสระว่ายน้ำเละขนาดนี้
ฝีมือลุงเปียกครับคุณลูกหมู ปล่อยให้ขยะลอยเกลื่อนเต็มเลย แบบนี้ต้องไล่ออกนะครับคุณลูกหมู
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ ว่าลุงเปียกจะเป็นคนทำ
จริงๆนะครับคุณลูกหมู
ใช่จ้ะ พวกเราเป็นพยานได้
ใช่ค่ะ หนูเห็นกับตาเลยนะคะ
แต่ถึงเขาจะทำจริงๆ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ฉันคงว่าอะไรไม่ได้หรอก
หมายความว่าไงครับคุณลูกหมู
คุณลุงคะ
ครับคุณลูกหมู
ลุงรู้จักกับท่านประเสริฐหรือเปล่าคะ
อ๋อเสิร์ชน่ะเหรอรู้จักสิมันเป็นยังไงมั่งอะ
ท่านเป็นเจ้าของรีสอร์ทคนใหม่ของที่นี่ค่ะ แล้วก็ท่านยังให้ลุงถือหุ้นอีก 50% ด้วยนะคะ ส่วนเธอนะมิว
ครับคุณลูกหมู
เธอได้เป็นผู้จัดการรีสอร์ทคนใหม่ของที่นี่ด้วยนะ
ขอบคุณครับ
คุณลูกหมูครับ แล้วผมนะครับ
เธอน่ะเหรอ ก็คงต้องไปหางานใหม่ทำแล้วแหละ
บีมพี่ตกงานอะทำไงดี บีม
เออ มิว ท่านประเสริฐฝากมาบอกว่างานบวชน่ะมาไม่ได้นะ แต่ว่างานแต่งมาได้แน่นอน
งานแต่งเหรอ ออกไป บีมมาดิลูกหมา
แม่ บีม
มิวลูก จะแต่งกับน้องวันไหนดี
ไม่ ถ้าผมจะแต่งงาน เจ้าสาวคนนั้นต้องไม่ใช่ลูกของป้า
พี่มิว
ไปให้พ้นหน้าผมเดี๋ยวนี้
คุณแม่
เดี๋ยวลูก บีม
หยุด ต่างคนต่างไป ชีวิตจะได้ไม่ล่มจมไปมากกว่านี้
พี่เดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว บีมหนูข ไม่ได้แล้ว แล้วเราจะเอาอะไรกินล่ะลูก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่
เฮ้ย สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน